เอาจริงนี่บัตร ATM ไม่มีนะนี่ เป็นเรื่อง เอาจริง
เซ็นเช็คอย่างเดียวหรือเปล่า
จริงบัตร ATM พี่ไม่มีนะ
สวัสดีค่ะ เสื้อยืด oversize หน่อยพี่จ๋า ป้ายเหลืองเล็กนะคะ เสื้อยืด oversize จ้ะ ราคาเดิม 3,900 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ ดู
โอ้ย แม่คุณ เฮ้ย ขอเหอะ <laughs> ของจริงเลย
ทุกคลิปเลยนะ
ขอเดินผ่านหน่อยนะ
ไม่แพทวางทับกันดิ วางแบบทับกันอะขึ้นมาข้างบนนิดนึง
โอเวอร์จริงๆลูกค้า oversize นะคะ แปลว่าไซส์ใหญ่นะคะ
เดี๋ยวใครมา
เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่เข้าใจ
ตัวไม่เล็กนะจ๊ะ อุ้ยสะอาดอะ ลูกค้างานสะอาดอะ
ขอคนไซส์ใหญ่ๆครับผม
เอ้าติดโปโลแขนยาวมาตัวนึงลูกค้า
ว้า
อุ้ยเสื้อว่าไซส์แต่แบบว่างานสะอาด
งานดีสกรีนยังแน่นอยู่
สะอาดลูกค้า งานสะอาดเนาะ
ผ้าสะอาดแต่
ผ้าสะอาดอะ
ขอแบบ
ขอไซส์ใหญ่นะคะ
ใหญ่เลยนะ
รับรีวิวพิมพ์มาส่งฟรีจ้ะ
2X
3,900 ส่งฟรีรีวิว
2X เลยเนี่ย
XL ขึ้นอะ XL ขึ้นนะคะ บอกเลย XL ขึ้น
XL 2XL 3XL 4XL
ฉันว่าอาจจะถึง 5 นะ
มันเป็นไซส์โอเวอร์เลยอ่ะ
XL ขึ้นอะพี่ XL ขึ้นเลยอะ ติดโปโลมาวะ
ใครขายได้เอาไปเลยจ้า ไซส์ใหญ่ๆ ใครตามหาแต่ว่างานสะอาดนะบอกก่อน
ใครที่ขายเสื้อ oversize แต่งานสะอาดนะพี่จัดได้เลยเนี่ยใหญ่จริง
North Face ค่ะแต่ตัวนี้
4XL เลย โอ้โห
ไม่ใหญ่มากเลย
แต่งานสะอาดอะ สะอาดจริงลูกค้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็คิดให้ 10% บวกลบเหมือนเดิมนะคะ
ใครหา
ขอดูป้าย ป้ายอยู่ไหนเลย วางนั่นเลย
Under จ้า
อุ้ยมีทั้งแชมเปี้ยนทั้ง
ของแบบ
Under
ของเพิ่งมานะเนี่ยป้ายนี้เราเพิ่งได้มาเนาะเราเพิ่งเปิดครั้งแรก
เพิ่งได้มายังไม่เคยเปิดเลยคุณพี่
ลูกค้าก็ถามมาตลอดนะ <laughs> เสื้อยืด
เสื้อ oversize ใหญ่จริงลูกค้าเอ้ย
oversize
อุ้ยแขนยาวติดแขนยาวมาลูกค้าแต่งานสะอาดอะ ใช้ได้อยู่อะเปื้อนน้อยอะ
ผ้ายังดีอยู่ลูกค้า ใหญ่เบิ่ม
ใหญ่จริงพี่จ๋า ส่งฟรีนะ
ขอคนใหญ่ๆ
ใครรับส่งฟรีนะ
ขอคนขายไซส์ใหญ่จ้า
ไนกี้
ใหญ่จริงของจริง
อุ้ย บึ้มเลยว่ะ ฟ้าบึ้มเลยอะ
ของหายากนะเนี่ย
ไซส์แบบ มีแค่10 กว่าลูกเองเนาะ
ช่วงเนี้ย เสื้อยืด oversize หายากนะคะไม่ค่อยมีของ
ของน้อย ใหญ่จริงพี่จ๋า
แต่ว่าโอเคอะ มีแขนยาวปนมาบ้างแต่แบบน้อยนะคะ อาจจะมีหรือไม่มีแล้วแต่ลูกนะแบบ
โอ้โหนี่ลายเยอะเลย
เพราะว่าจริงๆมันเป็นแขนสั้นอยู่แล้วเนาะเสื้อยืดแขนสั้น
อาจจะติดมาบ้างอ่ะคุณพี่แต่แบบขายได้อย่าเอาไปขายเถอะ
อาจจะมีบ้างเล็กน้อย
ดูลายสิจ๊ะ
สกรีนยังแน่น
กิ นแน่นก็ไปขายแพงได้เด้อยีไรให้หน่อยพี่แม่
แต่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริง
ใหญ่จริงนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โห
ทอมมี่ครับผมตัวนี้
บอมบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม
งานสะอาดใช้ได้เลย
ใช้ได้คุณพี่ ขายได้แทบทั้งลูกอ่ะ
โปโล
เนี่ยตัวไหนสกินสวยๆก็ไปทำราคานิดนึงนะคะ
ใครหาเสื้อไซส์ใหญ่แล้วงานสะอาดเล่นได้นะคะ ดูดิ สกรีนยังแน่นอยู่เลยค่ะ
นี่
อุ้ยมัดย้อมแมว
แมวปะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ตัวนี้ก็น่ารักมากเลย ได้ราคาอยู่ตัวนี้มัดย้อม
เอาแยกไว้แคปสิ อุ้ยลูกค้าใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จังพี่จ๋า
ใหญ่ๆเชิญจ้า
เนี่ย
<laughs> เล็กๆถอยไปก่อนนะคลิปนี้
ใหญ่ ใหญ่จริงคุณพี่ มีไหมใครขายใหญ่ๆคุณพี่ โอ้โห
ลูกค้าก็ถามกันมาตลอดนะเสื้อยืด oversize
คือมันแบบบักบึ้มมากเลยอะ บักหึ่มหึ่มเลยอะลูกค้าส่งฟรีนะคะ กระสอบรีวิวส่งฟรี
กระสอบใหม่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ
มี10
มาไม่เยอะ
นิดนิดเอง
เนี่ยสียังสดอยู่เลยพี่จ๋า
เนี่ยถ้าลูกค้าเจอแบบสกิน สวยๆพี่ก็ไปแยกทำราคาได้อีกนะ
มี 4,500
เฮ้ย
ฉันว่านะ
ใครอ่ะเธอ
ฉันตอนตื่นนอนหรือเปล่าวะ
มุกตื่นนอนหน้าตาเป็นอย่างงี้ป่ะวะ
เฮ้ย เลดบูเลดบู NBO กูบอกว่ามึง
เออหน้าเหมือนมึงเลยเนาะ
ตอนตื่นมาเป็นไง
ไม่ตอนกดผัว ตอนกำลังจะด่าผัวหน้าเป็นอย่างนี้เลย
Quicksilver หรือเปล่า
ใช่ไหม ฉันดูก่อนฉันคิดว่าน่าจะใช่นะเนี่ยแต่ฉันไม่ได้ดู Quiksilver จริงๆด้วยพี่
ฮะ ไม่ถึง ประมาณ5ลูก
บอกทักมาหลังไมค์
นี่ค่ะ แอโร่อุ้ย
Aeropostale
นิวยอร์กสวยสวย
ถ้าใช้ได้เลยคุณพี่
ไนกี้ค่ะตัวนี้ อาดิดาสป่ะ อาดิดาสมั่งไนกี้มั่งแล้วแต่
เมื่อกี้ก็เจอนะบิ๊กโลโก้
North Face เหรอ
เออพี่แม่แยกแบรนด์ออกยัง
โยนไปหมดแล้ว
เออแยกแบรนด์ยัง
โอ้โหตัวนี้สกรีนแน่นมาก
ไนกี้อาดิดาสอะ
พี่ใครที่ขายพวกเสื้อผ้าไซส์ใหญ่อยู่แล้วเอาไปขายได้เลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย ขายได้นะคะนานๆมาทีเด้อ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ไหนดูดิ แบรนด์ ใช้ได้พี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยนะคะใครจะรับกระสอบรีวิวส่งฟรี ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งแม้แต่บาทเดียวลูกค้าแต่ถ้าใครรับกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายเองปลายทางได้เลยจ้ะ ได้ทุกตัวนะคะ กระสอบเท่าไหร่ 3,900 คุณพี่รับลูกนี้ส่งฟรีแต่ไซส์ใหญ่นะคะใหญ่แบบ XL ขึ้นเลยอะ
2X 3X 4X
X เออยันถึง 5X เลยมั้งนี่
อาจจะมีถึง 5X ได้เลย
เออใหญ่จริงคุณพี่
มันรู้สึกมันใหญ่
ใหญ่ผิดหูผิดตา
ใหญ่รู้เลยอะ
ใหญ่จริงอะพี่ <laughs> บอกเลยอะ
ขอคนชอบของใหญ่ๆ
ใครขายเล็กๆนะไม่แนะนำนะคะถ้าเล็กๆให้แนะนำรุ่นธรรมดาพี่จ๋า
โปโล
ไหนแบรนด์ มี The North Face ปะเออ ไนกงไนกี้
ใหญ่แต่ว่างานสะอาดใช้ได้เลยลูกค้า ราคาก็ราคาตลาดอยู่แล้วนะ ราคาเนี้ย
ใช่
3,900
ราคาตลาดเลย
คุ้มมากค่ะ เดี๋ยว
เอาแมวมา
เมื่อไหร่ฉันจะหัวไม่ฟูมาทำงานได้บ้างวะ
นี่อะไร
หัวฉันฟูทุกวันเลยวะ
ใช่ <laughs> ไม่เป็นไร ต้องถอยออกเลยลูกค้า
พี่เจนเหรอ อ๋อพี่เจนไปเปิดโกดังอ๋อ
จอแดนมองไม่เห็น ก่อน อ๋อ North Face เฮ้ยออกแบรนด์กีฬาเยอะเนาะ
ใครรู้ตัวว่าขายไซส์ใหญ่นะจ้าจัดเด้อจ้า
เด้อจ้า
จัดไปเด้อเลยจ้า เออ
ป้ายอยู่ไหนเลย ลูกค้าใครจะรับพิมพ์มานะคะ กระสอบนี้นะคะ 3,900 บาทส่งฟรีได้ทุกตัว ขอคนขายไซส์ใหญ่นะคุณพี่ ขอคนขายแบบ XL ขึ้นเลยอ่ะจนถึงประมาณ 4XL เลยนะคะ 3,900 บาทได้ทุกตัวเลยจ้าเปิดฮูดเหรอ เดี๋ยวเปิดให้คุณพี่ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ 3,900 บาทจ้า